สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ เบียร์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford New ERA สมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะ เบียร์จะพามาชมรถ Wildtrak รุ่นนี้นะคะ จะพามาชมว่ามีสเปค แล้วก็หน้าตาเป็นแบบไหนยังไงแตกต่างจากตัวเดิมแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ ราคารถอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นคันสีเหลือง ถ้าสีเหลืองราคารถจะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ รูปทรงเป็นรังผึ้งนะคะ ลูกค้า ช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ เป็นไฟแบบนี้เลย แล้วก็มีเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นกันค่ะ ล้อแม็กของเรานะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์ Ford นะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ สเปคยางอยู่ที่ 255 นะคะ ทับ 65 R18 ก็คือล้อขอบ 18 นั่นเองค่ะ คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อมาจากโรงงานนะคะ ขนาด 3 นิ้วค่ะ สีดำด้านเลยค่ะ แก้มข้างค่ะ แบบใหม่เลย แล้วก็มีสัญลักษณ์เทอร์โบนะคะ แบบใหม่เลย แล้วก็กระจกข้างค่ะ เป็นสีกาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านกระจกข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ราวหลังคานะคะ ของเรามาจากโรงงานนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ยึดเกาะสิ่งของได้นะคะ เผื่อลูกค้าก็เอาไปใส่แหลกหลังคาก็สามารถยึดเกาะได้ค่ะ sport bar นะคะ ของเรามาจากโรงงานนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak ก็คือจะมีแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ สามารถยึดเกาะได้ดีนะคะ แข็งแรงมากด้วย ตรงนี้มีจุดเว้าเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ผูกยึดสิ่งของได้มั่นคงมากขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเหยียบนะคะ เพื่อให้ขึ้นกระบะท้ายได้สะดวกมากขึ้นนะคะ จะมีทุกคันของตัว Next Gen เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราเป็น LED นะคะ ก็คือจะใหญ่ๆแบบนี้ลงดำให้เรียบร้อยเลยค่ะ ท้ายรถนะคะ ลูกค้า กระบะท้ายนะคะของเรานะคะจะเบามากนะคะ ถ้าลูกค้าผู้หญิงก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายขึ้นนะคะ เบามากใช้มือเดียวได้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีจุดยึดนะคะสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ ตรงนี้สามารถจุดยึดเป็น C-clamp นะคะ ล็อกไม้แล้วก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าได้เลยค่ะ กระบะท้ายนะคะของเรากว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าซุ้มล้อของเราเขาปรับขนาดให้เล็กลงนะคะ เวลาวางไม้พาเลทไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะ สามารถวางได้เต็มแผ่นเลยค่ะ ถ้าเป็น Wildtrak นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นปลั๊กบ้านนะคะ รองรับ 400 โวลต์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปลั๊กเอาไว้เสียบชาร์จได้ด้วยนะคะ เป็น ปลั๊กแบบนี้นะคะ 12 โวลต์ค่ะ กันชนหลังนะคะของเราเป็นแบบใหม่นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดเลยค่ะ มีกล้องหลังนะคะ กล้องหลัง สัญลักษณ์ Ford มาให้ด้วยนะคะ กล้องหลังตรงนี้นะคะ กระบะหลังของเรานะคะ คำว่า Ranger นะคะ ปั๊มติดกับตัวรถให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ Wildtrak ค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปชมในรถนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวก cruise control นะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะ ลูกค้า ด้านนี้นะคะก็จะเป็นปรับตรงหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะคะ หน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลเต็มรูปแบบนะคะ ขนาด 8 นิ้วเลยค่ะลูกค้า แล้วคันนี้นะคะ Wildtrak ก็เป็นแบบกดปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ไฟหน้าอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ลูกค้า มาจอกลางนะคะ จอกลางของเราเป็นขนาด 12 นิ้วนะคะ หน้าจอกลางก็คือสามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลยนะคะ ลูกค้า ช่องแอร์ของเราเป็นแบบใหม่นะคะ ก็คือเป็นแบบลายรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ สวยมากนะคะ มี แท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะสำหรับ รุ่นที่รองรับนะคะ แล้วก็เป็นแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดค่ะ เบรกมือไฟฟ้าก็คือจะเป็นแบบนี้เลย คันนี้นะคะสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยค่ะ ช่องใส่ของนะคะของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเพิ่มช่องด้านบนขึ้นมานะคะ อันนี้คือ 1 ช่องนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้อีก 1 ช่องนะคะ ตรงนี้ก็ไว้ของได้นะคะ ตรงนี้ก็จะไว้มือถือได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วค่ะลูกค้า แล้วก็ เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ของเราจะอยู่ด้านล่างนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะคะ ด้านหลังนะคะ เราจะมีแอร์หลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีปลั๊กบ้านนะคะ แล้วก็มีช่อง USB แล้วก็ Type C ให้กับลูกค้าค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยค่ะ เบาะของเรานะคะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์ Wildtrak ด้วยค่ะ แล้วก็เบาะคู่หน้าของเราเป็นระบบไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ประตูของเราเป็นแบบเปิดใหม่นะคะ ก็คือจะใช้บีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงประตูข้างด้านนี้นะคะ ก็จะมีเป็นปุ่มปรับกระจกข้างนะคะ ลูกค้า ปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เราย้ายมาอยู่ตรงแผงประตูด้านคนขับนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด กระจกข้างทั้ง 4 บานค่ะ